ข่าวด่วนจากสนามเอเชียนคัพค่ำคืนนี้ทั่วประเทศกำลังจับตามองหลังทีมชาติไทย ช้างศึก สร้างผลงานสุดร้อนแรงในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เมื่อคืนที่ผ่านมาไทยไล่ถล่มคู่แข่งจากเอเชีย ไปด้วยสกอร์ขาดลอย หก ประตูต่อหนึ่งเสียงเชียร์ดังสนั่นทั่วสนามความภูมิใจแผ่กระจายไปทั่วประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่งเสียงวิจารณ์จากแฟนบอล และกูรูฟุตบอลทั่วทั้งเอเชียก็กำลังร้อนแรงไม่แพ้กัน ในเวลานี้โลกโซเชียลเต็มไปด้วยกระแสช้างศึกกลับมาแล้ว บางคนชื่นชมถึงพลังเกมรุกอันดุดัน และการประสานงานที่เฉียบคมบางคนกลับตั้งคำถามว่า นี่คือความพร้อมจริงหรือแค่โชคชั่วคราว สื่อจากประเทศเพื่อนบ้านเริ่มนำเสนอข่าวนี้ต่อเนื่องพร้อมวิเคราะห์แนวทางการเล่นของไทยที่ดูแข็งแกร่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ำคืนแห่งชัยชนะนี้ไม่ใช่แค่การคว้าสามคะแนน แต่เป็นการประกาศศักดาอีกครั้งของทีมชาติไทยในเวทีระดับเอเชียทุกประตูที่ยิงเข้าไปสะเทือนถึงหัวใจของแฟนบอลทั่วภูมิภาคเสียงเฮดังลั่นตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงเชียงใหม่และชายแดนภาคใต้ แม้ชัยชนะจะยิ่งใหญ่ แต่ความท้าทายยังรออยู่เบื้องหน้ารอบต่อไปของเอเชียนคัพกำลังใกล้เข้ามาทุกคะแนนทุกจังหวะ จะชี้ชะตาว่าช้างศึกจะสามารถก้าวเข้าสู่รอบสุดท้ายได้หรือไม่ คืนนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่เบื้องหลังทีมชาติไทยเสียงวิจารณ์ของแฟนบอลไปจนถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญระดับเอเชีย ติดตามไปพร้อมกันในรายงานพิเศษ ช้างศึกกำลังเดือดร้อน ความคิดเห็น ถล่มเอเชีย หกถึงหนึ่ง ใกล้เข้ารอบน ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนทีมชาติไทยถูกจับตามองอย่างหนักในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพหลังจากผ่านช่วงเวลายากลำบากในปีที่ผ่านมาผลงานไม่สม่ำเสมอการเปลี่ยนแปลงโค้ชการจัดทัพใหม่ และแรงกดดันจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมชาติกลับมาทวงศักดิ์ศรีในเวทีเอเชียอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชชาวไทยรุ่นใหม่การสร้างทีมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเน้นนักเตะชื่อดังจากต่างแดน แต่คือการผสมผสานเลือดใหม่จากลีกภายในประเทศกับนักเตะมากประสบการณ์อย่างลงตัวทุกการซ้อมทุกแมตช์อุ่นเครื่องล้วนเป็นการเตรียมตัวอย่างเข้มข้นเพื่อเป้าหมายเดียว เข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพในรอบก่อนหน้าทีมชาติไทยต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาลหลังเปิดบ้านเสมอกับคู่แข่งในเกมแรกเสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นหลายคนตั้งคำถามว่าช้างศึกยังมีพลังพอจะต่อกรกับทีมใหญ่ในเอเชีย หรือไม่แต่โค้ชและลูกทีมกลับตอบคำถามนั้นด้วยการลงสนามอย่างมั่นใจในนัดถัดมา ภาพของนักเตะไทยที่เดินลงสนามด้วยสายตาแน่วแน่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเกมรุกเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาการประสานงานระหว่างแดนกลาง และแนวรุกกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้คู่ต่อสู้ตั้งรับแทบไม่ทันทุกจังหวะการยิงประตู เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาในเสื้อทีมชาติเสียงเชียร์จากแฟนบอลกว่า สามหมื่น คนในสนามหลักได้กลายเป็นพลังผลักดันครั้งใหญ่ทุกคนลุกขึ้นพร้อมกันเมื่อช้างศึกทำประตูแรกได้ความหวังเริ่มกลับมาอีกครั้งหลังจากหลายปีที่ต้องอดทนกับความผิดหวัง สิ่งที่ทำให้ชัยชนะ หกถึงหนึ่ง กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไม่ใช่เพียงจำนวนประตูแต่คือความมั่นใจ ที่กลับคืนมาทั้งในทีมและในหัวใจของแฟนบอลไทยทั่วประเทศนักวิเคราะห์บางคนถึงกับกล่าวว่า นี่อาจเป็นยุคใหม่ของฟุตบอลไทยที่ไม่ได้แค่เล่นเพื่อแข่งขันแต่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีของชาติขณะเดียวกันสื่อในต่างประเทศโดยเฉพาะจากเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้ต่างรายงานถึงความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยพร้อมยกย่องว่า เป็นหนึ่งในทีมที่มีพัฒนาการรวดเร็วที่สุดในอาเซียนสถิติการครองบอลสูงการยิงเข้ากรอบมากกว่าคู่แข่งถึงสามเท่า และการเล่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าที่เคย อย่างไรก็ตามการจะเข้าสู่รอบต่อไปของเอเชียนคัพยังไม่จบการแข่งขันในนัดถัดไปยังคงเป็นบททดสอบสำคัญทีมไทย ต้องรักษาฟอร์มการเล่นให้มั่นคง เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงฟ้าหลังฝน แต่คือการกลับมาของพลังช้างศึกตัวจริง และในขณะที่แฟนบอลทั้งประเทศกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะโค้ชทีมชาติกลับยังคงยืนอยู่ริมสนามพร้อมสายตาที่นิ่งสงบเขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ยาวไกลกว่า เส้นทางที่จะพาทีมไทยกลับไปยืนในเวทีระดับทวีปอย่างสง่างามนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่ทำให้ค่ำคืนแห่งชัยชนะ หกถึงหนึ่ง กลายเป็นประวัติศาสตร์ และเบื้องหลังความสำเร็จนั้นยังมีแรงกดดันความฝันและความหวังของคนทั้งชาติรวมอยู่ด้วย ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องทั่วสนามราชมังคลากีฬาสถานอุณหภูมิในอากาศแม้จะสูงเพียงใด แต่ความร้อนแรงของเกมกลับยิ่งกว่านั้นทุกสายตา จับจ้องไปที่ทีมชาติไทย ช้างศึก ที่กำลังเดินลงสนามด้วยสีหน้าแน่วแน่และหัวใจที่เต้นแรงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีทีมชาติไทย เปิดเกมรุกทันทีบอลพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วการประสานงานระหว่างกองกลาง และแนวรุกดูไหลลื่นราวกับเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมมาอย่างแม่นยำทุกการส่งบอลมีจุดหมายทุกการเคลื่อนไหวมีจังหวะ เพียงแค่เจ็ดนาทีแรกประตูแรกก็เกิดขึ้นจากลูกยิงอันเฉียบขาดของกองหน้าตัวเก่งบอลพุ่งเสียบมุมขวาของประตูคู่แข่งยืนนิ่งแฟนบอลไทย ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮสุดเสียงเสียงโห่ร้องไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังขึ้นจนแทบกลบเสียงผู้บรรยาย บรรยากาศในสนามเริ่มเดือดขึ้นทุกนาทีฝ่ายตรงข้ามพยายามตั้งเกมแต่กลับถูกไทยตัดบอลกลางสนามหลายครั้งการเพรสซิ่งของช้างศึกเข้มข้นรวดเร็ว และแม่นยำเหมือนพายุที่กวาดทุกอย่างในเส้นทางให้หายไป นาทีที่ ยี่สิบสอง ทีมชาติไทยได้ลูกฟรีคิกจากระยะเกือบ สามสิบ หลากองกลางตัวหลักยืนประจำจุดสายตาของเขามั่นคงก่อนปั่นโค้งข้ามกำแพงบอลพุ่งชนคานแล้ว กระเด้งเข้าประตูสกอร์ขยับเป็น สองถึงศูนย์ ทั้งสนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮ แต่ความมันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นเกมรุกของไทยยังคงเดินหน้าบุกต่อเนื่องราวกับไม่มีคำว่าถอยนาทีที่ สามสิบสาม การต่อบอลอย่างเหนือชั้นสามจังหวะทำให้บอลหลุดมาถึงกองหน้าตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงมาเขาซัด เต็มข้อเข้าประตูไปอีกครั้งสกอร์กลายเป็น สามถึงศูนย์ ก่อนหมดครึ่งแรกเสียงเชียร์ยังคงดังไม่หยุด ในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งโค้ชทีมชาติกล่าวเพียงคำสั้นๆ อย่าประมาทจงเล่นให้เหมือนยังตามหลังอยู่หนึ่งลูก คำพูดนั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้ลูกทีมกลับลงสนามในครึ่งหลังด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นที่แรงยิ่งกว่าเดิม เริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานนาทีที่ห้าสิบสองไทย ได้ลูกเตะมุมกัปตันทีมโหม่งเต็มหัวบอลพุ่งเสียบตาข่าย เป็นประตูที่สี่แฟนบอลทั้งประเทศต่างลุกขึ้นเฮพร้อมกันในจังหวะนั้นเสียงกลองเชียร์ดังสนั่นแสงไฟ จากโทรศัพท์มือถือทั่วสนามส่องสว่างราวกับดวงดาว คู่แข่งพยายามไล่ตีไข่แตกได้หนึ่งประตูในนาทีที่หกสิบสี่ทำให้สกอร์เป็น สี่ถึงหนึ่ง แต่แทนที่ช้างศึก จะถอยหลังพวกเขากลับโต้กลับทันทีนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดลูกยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษพุ่งเสียบมุมอย่างสวยงามกลายเป็นประตูที่ห้า และในช่วงทดเวลาไทยยังได้อีกหนึ่งลูกจากจังหวะสวนกลับรวดเร็วปิดเกมด้วยชัยชนะ หกถึงหนึ่ง อย่างงดงาม หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นนักเตะไทยหลายคนทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาแห่งความดีใจ เอ่อล้นด้านแฟนบอลบนอัฒจันทร์ต่างโอบกอดกันน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจหลั่งออกมาอย่างไม่อายใครเสียงตะโกนไทยแลนด์สู้สู้ ดังก้องไปทั่วสนาม บรรดาผู้สื่อข่าวจากหลายประเทศต่างรีบส่งรายงานกลับไปยังสำนักข่าวต้นสังกัดเพราะนี่คือหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาหลายสำนักข่าวต่างพาดหัวตรงกันว่า Thailand Destroy Asia หกถึงหนึ่ง Victory Checks the Content ขณะเดียวกันบนโลกออนไลน์คลิปไฮไลท์การยิงประตูของทีมชาติไทยถูกแชร์ไปทั่วภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงยอดวิวพุ่งทะลุหลักล้านคอมเมนต์ล้นหลามหลายคนกล่าวว่า นี่แหละช้างศึกที่เรารอคอย ในห้องแถลงข่าวหลังเกมโค้ชทีมชาติไทยกล่าวอย่างสุขุม นี่คือผลงานของทุกคนทั้งนักเตะทีมงาน และแฟนบอลเราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุด แต่เรามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คำพูดนั้นได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้องจากสื่อทั่วเอเชีย ค่ำคืนนี้ชื่อของช้างศึกไทยแลนด์ ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งภูมิภาคไม่ใช่แค่ในฐานะทีมฟุตบอล แต่ในฐานะตัวแทนของความมุ่งมั่นความเป็นหนึ่งเดียวและจิตวิญญาณของชาติ ชัยชนะ หกถึงหนึ่ง จึงไม่ใช่เพียงตัวเลขบนสกอร์แต่มันคือสัญลักษณ์ของการกลับมาของฟุตบอลไทยในระดับเอเชียเสียงตะโกน สู้เพื่อชาติ ที่ดังในสนามคืนนี้ จะยังคงสะท้อนอยู่ในใจของแฟนบอลไทยไปอีกนาน หลังจากเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นและชัยชนะ หกถึงหนึ่ง ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยคำถามสำคัญได้เกิดขึ้นทันทีในวงการกีฬาอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ นักวิเคราะห์หลายคนเห็นพ้องกันว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่แนวทางการเล่นแบบใหม่ ที่โค้ชไทยนำมาใช้ในรอบคัดเลือกครั้งนี้การจัดระบบ สี่ถึงสามถึงสาม ที่ยืดหยุ่นสูงทำให้ทีมมีทั้งพลังเกมรุก และความสมดุลในการป้องกันแดนกลางที่เคยเป็นจุดอ่อนกลับกลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมกองกลางสองคนสามารถตัดบอล และสร้างเกมได้ในเวลาเดียวกัน อีกปัจจัยสำคัญคือความเชื่อมั่น ในหมู่นักเตะทุกคนในทีมรู้บทบาทของตัวเองไม่เล่นแบบต่างคนต่างเล่นอีกต่อไปแต่ประสานงานกันอย่างมีจังหวะการเคลื่อนที่ของแนวรุกสามคนกลายเป็นฝันร้ายของแนวรับคู่แข่งที่แทบไม่มีโอกาสได้ตั้งเกมกลับมา เมื่อเทียบกับทีมในอาเซียนทีมชาติไทยชุดนี้ถือว่ามีความสมดุลมากที่สุดทั้งในแง่ประสบการณ์ และความเร็วการมีนักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลี และยุโรปช่วยยกระดับแนวทางการเล่นให้มีความเป็นมืออาชีพและละเอียดมากขึ้นการซ้อม และการวางแทคติกมีความเป็นระบบชัดเจนไม่ใช่พึ่งโชคหรือแรงฮึดเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลจากการวางรากฐานมาหลายปีทั้งโครงสร้างเยาวชนการพัฒนาลีกภายในประเทศ และการส่งนักเตะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดนทุกองค์ประกอบนี้ ค่อยๆหลอมรวมจนกลายเป็นพลังของทีมชาติในวันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นต่างชื่นชมความก้าวหน้าของฟุตบอลไทยหลายสำนักข่าวถึงขั้นวิเคราะห์ว่าหากไทยรักษาระดับการเล่นนี้ไว้ได้พวกเขาจะเป็นทีมที่อันตรายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้านกัมพูชาและเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งในภูมิภาคก็จับตามองผลงานของไทยอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือสัญญาณว่าฟุตบอลอาเซียนกำลังยกระดับสู่มาตรฐานใหม่การแข่งขันในอนาคต จะไม่ใช่แค่การแย่งถ้วยรางวัลแต่คือการแย่งศักดิ์ศรีในเวทีเอเชียแต่ในขณะที่ความสำเร็จกำลังถูกเฉลิมฉลองผู้วิเคราะห์หลายคนเตือนว่า อย่าหลงกับชัยชนะจนลืมความจริง การเจอกับทีมระดับเอเชียตะวันตกเช่นอิหร่านญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ยังเป็นอีกระดับของเกมที่ไทยต้องเตรียมรับมือความแข็งแกร่งทางกายภาพ และความเร็วในการเปลี่ยนจังหวะของทีมเหล่านั้นยังคงเป็นความท้าทายสำคัญ นักข่าวสายกีฬาบางคนถึงกับกล่าวว่าเกมนี้คือการปลุกความเชื่อในศักยภาพของฟุตบอลไทย แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการรักษามาตรฐานให้คงอยู่นั่นหมายความว่าทุกเกมถัดไปจะมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นหลายเท่าเพราะเมื่อทีมชาติไทยแสดงให้เห็นว่าทำได้แฟนบอลก็จะคาดหวังมากขึ้น ในมุมมองของโค้ชการเล่นที่ดีไม่ใช่แค่การยิงประตูได้เยอะ แต่คือการควบคุมอารมณ์เกมความมีวินัย และการสื่อสารในสนามซึ่งทีมชุดนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมผู้เล่นแต่ละคนไม่เล่นเพื่อตัวเองแต่เล่นเพื่อทีมชาติสิ่งนี้คือหัวใจของช้างศึกยุคใหม่ถ้ามองในมิติของจิตวิทยาความมั่นใจของนักเตะไทยพุ่งสูงสุด ในรอบหลายปีการได้ชัยชนะขาดลอยเช่นนี้สร้างพลังทางจิตใจอย่างมหาศาลแต่ในเวลาเดียวกันโค้ชก็ต้องควบคุมไม่ให้ความมั่นใจนั้นกลายเป็นความประมาทอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงคือความสามัคคีของแฟนบอล เสียงเชียร์ที่ดังลั่นในสนามไม่ใช่แค่พลังใจให้ทีมแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติที่เชื่อมคนทั้งประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวนี่คือพลังที่ทำให้ช้างศึกก้าวไปข้างหน้าสุดท้ายนักวิเคราะห์หลายคนสรุปตรงกันว่าชัยชนะ หกถึงหนึ่ง ครั้งนี้คือบทพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยไม่ได้ล้าหลังอย่างที่ใครเคยคิดแต่กำลังเติบโตอย่างมีทิศทาง และหากยังรักษามาตรฐานแบบนี้ ต่อไปความฝันในการกลับไปเล่นในเอเชียนคัพรอบสุดท้าย หรือแม้แต่ฟุตบอลโลกอาจไม่ไกลเกินเอื้อม หลังจบเกมประวัติศาสตร์ หกถึงหนึ่ง โซเชียลมีเดียทั่วประเทศแทบลุกเป็นไฟคำว่า ช้างศึกถล่มเอเชีย กลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจบการแข่งขันแฟนบอลจากทุกมุมประเทศต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามทั้งใน Facebook X Twitter YouTube และ TikTok นี่แหละทีมชาติไทยที่เราภูมิใจ คือประโยคที่เห็นมากที่สุดในคอมเมนต์แฟนบอลจำนวนมากโพสต์ภาพธงชาติไทยพร้อมคำว่า เรากลับมาแล้ว เสียงเชียร์เสียงหัวเราะ และน้ำตาแห่งความสุขปะปนกันในค่ำคืนนั้น จากภาคเหนือถึงภาคใต้มีการรวมตัวของแฟนบอลตามจอเลดกลางเมืองบางคนถึงกับจุดพลุ เฉลิมฉลองบางพื้นที่เปิดเพลงชาติไทยหลังจบเกม เพื่อแสดงความดีใจที่ทีมชาติไทยกลับมาทำให้คนทั้งชาติภูมิใจอีกครั้ง ในโลกออนไลน์บรรดาเพจฟุตบอลชื่อดังต่างพากันโพสต์คลิปไฮไลท์ลูกยิงสวยๆ และภาพนักเตะกอดกันหลังจบเกมยอดแชร์ทะลุหลักแสนในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเสียงคอมเมนต์จากต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหลายคนจากมาเลเซียเวียดนาม และอินโดนีเซียต่างเข้ามาเขียนว่า ทีมไทยปีนี้น่ากลัวจริงๆ ขณะเดียวกันสื่อใหญ่ในไทยอย่างไทย พี บี เอส Nation และ Workpoint ต่างเปิดรายการพิเศษทันทีหลังจบเกมมีทั้งการวิเคราะห์แทคติก และการสัมภาษณ์แฟนบอลที่อยู่ในสนามหลายคนพูดด้วยน้ำตาว่า เราไม่เคยเห็นทีมไทยเล่นด้วยหัวใจแบบนี้มานานแล้ว ในอีกมุมหนึ่งเสียงวิจารณ์ก็ยังคงมีอยู่บางกลุ่มแฟนบอลมองว่า ชัยชนะ หกถึงหนึ่ง ยังไม่เพียงพอ ต้องรักษามาตรฐานให้ได้ทุกนัด หลายคนเตือนว่าความสำเร็จในวันนี้อาจกลายเป็นแรงกดดันในวันข้างหน้า เรายังต้องเจอกับทีมระดับเอเชียตะวันตกเกมยากกว่านี้ยังรออยู่ ในเวทีต่างประเทศเพจของ เอ เอฟ ซี สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ถึงกับโพสต์ข้อความว่า Thailand Stuns Asia หกถึงหนึ่ง Masterclass Performance พร้อมภาพของกัปตันทีมไทยชูมือขึ้นกลางสนามยอดไหลพุ่งขึ้นหลักแสนอย่างรวดเร็ว บน YouTube คลิปสัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชทีมชาติไทยกลายเป็นไวรัลทันที เมื่อเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ทรงพลังว่า นี่คือชัยชนะของคนไทยทุกคนไม่ใช่แค่ สิบเอ็ด คนในสนาม แต่คือหัวใจของทั้งชาติ คำพูดนี้ถูกแชร์ซ้ำไปทั่วพร้อมคอมเมนต์เชียร์อย่างล้นหลาม ในหมู่คนรุ่นใหม่เสียงเรียกร้องให้สนับสนุนฟุตบอลไทยเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เราต้องเชียร์ลีกไทย ต้องให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่ เพราะนี่คืออนาคตของชาติ หลายเพจเริ่มเปิดแคมเปญสนับสนุนฟุตบอลไทย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากแฟนบอลจำนวนมาก ส่วนในต่างจังหวัดหลายโรงเรียน และชมรมกีฬาประกาศจัดกิจกรรมฟุตบอลเยาวชน ตามรอยช้างศึก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆกล้าฝันที่จะสวมเสื้อทีมชาติในอนาคต แม้เสียงโต้แย้งและคำวิจารณ์จะยังคงมีอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ ทีมชาติไทยกลับมามีพลังอีกครั้ง ความภูมิใจความเชื่อมั่น และความหวังที่เคยเลือนหายกำลังกลับมาอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งชาติ ชัยชนะในสนามกลายเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตจริงผู้คนพูดกันในโลกออนไลน์ว่า ถ้าช้างศึกยังไม่ยอมแพ้เราก็ไม่ควรยอมแพ้เช่นกันประโยคนี้กลายเป็นไวรัลแห่งแรงใจที่ทำให้ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความรักชาติ ค่ำคืนนี้ ประเทศไทยได้ยินเสียงบางอย่างที่หายไปนานเสียงแห่งความภูมิใจเสียงแห่งความหวัง และเสียงตะโกนไทยแลนด์สู้สู้ ที่ดังก้องไปทั่วทั้งสนามและหัวใจของคนไทยทั่วประเทศ ชัยชนะ หกถึงหนึ่ง อาจดูเหมือนแค่ตัวเลขบนกระดาน แต่ในความเป็นจริงมันคือสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นอีกครั้งของฟุตบอลไทย หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมายาวนานช้างศึกไม่ได้เพียงแค่ชนะในสนามพวกเขาชนะใจคนทั้งชาติ ทุกประตูที่ยิงเข้าไปคือหยาดเหงื่อของนักเตะทุกเสียงเชียร์คือแรงใจจากคนไทยนับล้าน และทุกนาทีในสนามคือการพิสูจน์ว่า หัวใจของชาติไทย ยังเต้นแรงเสมอไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือแรงกดดันเพียงใด ฟุตบอลไทยในวันนี้ไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่คือภาพสะท้อนของความสามัคคีความพยายาม และความเชื่อมั่นในพลังของคนไทยเราอาจไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด หรือมีทรัพยากรมากที่สุดในเอเชีย แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้งไม่ใช่เพราะเราชนะ หกถึงหนึ่ง แต่เพราะเราพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อคนไทยรวมพลังกันไม่ว่าฝันจะไกลแค่ไหน เราก็จะไปถึง คืนนี้ชื่อของช้างศึกไทยแลนด์ จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลทั่วทั้งภูมิภาคและวันพรุ่งนี้ เสียงเชียร์จะยังดังต่อไปเพราะนี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งฟุตบอลไทย ให้ชัยชนะครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรขอเพียงมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพราะตราบใดที่เรายังเชื่อในคำว่าไทยแลนด์ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ช้างศึกกลับมาแล้ว และคราวนี้พวกเขาจะไม่หยุดเพียงเท่านี้